สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น banpu กับการประกาศเพิ่มทุน ประกาศแจก warrant ถึงสาม warrant จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวของหุ้น banpu นะครับ ที่มีการประกาศเพิ่มทุน แล้วก็มีการแจก warrant ออกมาอีกสาม warrant ด้วยนะครับ รวมๆแล้วเป็นเงินเพิ่มทุนประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก ล้านบาท สำหรับเงินที่เพิ่มทุนเข้ามานี้นะครับ ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก ล้านบาท ก็จะเป็นเงินที่เอามาสร้างความแข็งแกร่งของฐานะทางการเงินของบริษัท แล้วก็เป็นการสร้างความพร้อมเพื่อให้บริษัทมีโครงสร้างเงินทุน หรืออัตราส่วนทางการเงินที่เหมาะสมต่อการขยายธุรกิจ และคงความสามารถในการปฏิบัติตามข้อผูกพันทางการเงิน เพื่อความคล่องตัวทางการเงินในการดำเนินโครงการและการลงทุนต่างๆ ในอนาคตตามแผนกลยุทธ์การเติบโตอย่างต่อเนื่อง และก็ตามเป้าหมายที่ตัวบริษัทนะครับได้มีการวางเอาไว้ตลอดจนเป็นเงินทุนสำรองนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเงินทุนสำรองเขาแหละครับ ที่ใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนภายในบริษัท แล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะมีการเอาไปชำระหนี้ด้วยนั่นเองนะ โดยถ้าเรามาดูในส่วนของหนี้สินของหุ้น banpu ในปัจจุบันนะครับ ก็อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าจุดหกห้า ล้านบาท ซึ่งหนี้สินส่วนใหญ่นะครับ ก็เป็นหนี้สินไม่หมุนเวียนในปัจจุบันเนี่ยมีหนี้สินไม่หมุนเวียนอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบห้าจุดเก้าห้า ล้านบาทนะครับ อันนี้ก็คือหนี้สินของตัวบริษัท ถ้าเราลงมาดูในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบหกจุดศูนย์แปด ล้านบาท ซึ่งในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ ตัวบริษัทก็ยังมีกำไรสะสมอยู่นะครับโดยกำไรสะสมเนี่ยอยู่ที่ หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบจุดสี่หนึ่ง ล้านบาทนั่นเอง เมื่อเรามาดูในส่วนของค่า ดี อี ของตัวบริษัทนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยค่า ดี อี ของหุ้น banpu อยู่ที่ระดับ สองจุดสามแปด เท่านะครับ ซึ่งก็ถือว่าค่า ดี อี ก็ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็อย่างที่เราเห็นครับ หนี้สินของตัวบริษัทมันค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็มันก็เยอะในส่วนของหนี้สินไม่หมุนเวียนด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะสำหรับหุ้น banpu แต่ช่วงหลังๆนี้นะครับ รู้สึกว่าหุ้น banpu เนี่ยจะมีการแตกแขนงในส่วนของธุรกิจนะครับ ไปยังธุรกิจอื่นๆที่น่าสนใจนะ ก็หลายๆธุรกิจอยู่พอสมควรนะ ด้วยความที่ธุรกิจหลักของเขานะครับ มันก็คือเกี่ยวกับถ่านหิน ซึ่งอย่างที่เราก็รู้กันอยู่นะครับว่าในอนาคตเนี่ยถ่านหินนะครับน่าจะเป็นธุรกิจที่ใกล้ฝั่งแล้วนะครับ เป็นธุรกิจตะวันตกดินอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็เลยอาจจะเป็นอีกความเสี่ยงหนึ่งที่ทำให้หุ้น banpu เนี่ยต้องขยับขยายตัวธุรกิจของเขาออกไปดำเนินธุรกิจตัวอื่นๆเข้ามาทดแทนในส่วนของรายได้ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยหุ้น banpu นะครับเขาจะสามารถดำเนินธุรกิจอื่นๆนะครับได้ตามแผนที่เขาวางเอาไว้หรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาทำได้เนี่ยแน่นอนครับมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีเนาะสำหรับหุ้น banpu นะครับ ทีนี้นะครับสำหรับหุ้น banpu เนี่ยที่มีการเพิ่มทุนแล้วก็มีการแจก warrant ออกมาอีกสาม warrant นะครับก็จะทำให้จำนวนเงินที่ได้รับจากการเพิ่มทุนในครั้งนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก ล้านบาท ซึ่งแน่นอนครับเขาจะไม่ได้เงินจำนวน สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก ล้านบาทภายในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่ายามต่ำเนี่ย warrant นะครับมันก็มีอายุประมาณไม่เกินสิบปีนะครับ ซึ่งที่เขาจะได้อย่างแน่นอนนะครับก็น่าจะเป็นในส่วนของการเพิ่มทุนนะซึ่งจำนวนเงินในการเพิ่มทุนในครั้งนี้นะครับที่เขาจะได้รับก็คืออยู่ที่ หกพันสามร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทนะครับ โดยสำหรับการเพิ่มทุนนะครับก็จะเป็นการเสนอขายหุ้นเพิ่มทุนให้กับผู้ถือหุ้นรายเดิมหรือว่าเป็นการเสนอขายหุ้นเพิ่มทุนแบบ อาร์ โอ นะครับโดยก็จะให้สิทธิ์อย่างนี้นะครับก็คือสี่หุ้นเดิมเนี่ยจะมีสิทธิ์ในการซื้อหุ้นเพิ่มทุนออกใหม่จำนวนหนึ่งหุ้นนะครับโดยที่ราคาจองซื้อนะครับก็อยู่ที่ห้าบาทต่อหุ้นทีนี้เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับก็อาจจะเกิดความสงสัยว่าผู้ถือหุ้นรายเดิมเนี่ยคือใคร นะครับสำหรับผู้ถือหุ้นรายเดิมก็คือคนที่ถือหุ้น banpu เนี่ยถือไปจนถึงวันที่เขาขึ้น เอ็กซ์ อาร์ นะครับเราก็จะได้รับสิทธิ์ในการซื้อหุ้นเพิ่มทุนของเขาแล้วนะครับในราคาการใช้สิทธิ์ก็คือห้าบาทต่อหุ้นนั่นเอง โดยสำหรับวันที่เขาขึ้น เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยก็คือวันที่สิบหกสิงหาปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับมันก็จะคล้ายๆกับหุ้นที่ได้รับปันผลนะครับที่เขามีการขึ้น เอ็กซ์ ดี คือเราจะซื้อก่อนวันที่เขาจะขึ้น เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งวันก็ได้หรือจะซื้อวันนี้แล้วก็ถือไปจนถึงวันที่เขาขึ้น เอ็กซ์ อาร์ ก็ได้นะครับแต่ถ้าเราไปซื้อตอนที่เขาขึ้น เอ็กซ์ อาร์ แล้วเราจะไม่สามารถได้สิทธิ์ในการเข้าไปซื้อหุ้นเพิ่มทุนออกใหม่นะครับ แล้วก็เท่าที่ผมอ่านในรายละเอียดของหุ้น banpu นะครับก็พบว่าในวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นอกจากการที่เขาจะมีการขึ้น เอ็กซ์ อาร์ แล้วนะครับก็จะมีการขึ้น เอ็กซ์ ดับเบิลยู อีกสาม Warrant ก็คือได้ทั้งเพิ่มทุนแล้วก็ได้ทั้ง warrant อีกสาม warrant ด้วยนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ เบื้องต้นของหุ้น banpu เนี่ย ถ้าเราพิจารณาในส่วนของการเพิ่มทุนอย่างเดียวเลยนะครับ แน่นอนครับ หลังจากนี้ไปเนี่ย ราคาของหุ้น banpu ก็จะเกิด dilution effect ตามสัดส่วนจำนวนหุ้นเพิ่มทุนใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งถ้าเราคำนวณจากราคาปิดเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ที่ราคาระดับ สิบห้าบาท หกสิบ สตางค์ต่อหุ้น โดยที่ราคาใช้สิทธิ์นะครับ ก็คือ ห้า บาทต่อหุ้น ตามสัดส่วนก็คือ สี่ หุ้นเดิมต่อ หนึ่ง หุ้นใหม่ ซึ่งเมื่อนำมาคำนวณแล้วนะครับ ก็จะส่งผลทำให้ราคาของหุ้น banpu ในวันที่ขึ้น เอ็กซ์ อาร์ นะครับ ก็คือวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคาของหุ้น banpu ก็จะ dilution effect นะครับ ก็คือจะลดหลั่นลงตามสัดส่วนของจำนวนหุ้นใหม่ที่เพิ่มขึ้น ซึ่งตามที่คำนวณออกมานะครับ ราคาณวันนั้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบสามบาท สี่สิบแปด สตางค์ต่อหุ้น อ่ะ ก็ต้องไปลองพิจารณากันดูนะครับ กับราคาในปัจจุบัน แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของ Warrant นะครับ ที่เขาจะมีการแจกออกมา สาม Warrant ก็คือ ดับเบิลยู สี่ ดับเบิลยู ห้า แล้วก็ ดับเบิลยู หก นะครับ โดยที่ ดับเบิลยู สี่ นะครับ หรือว่า banpu ขีด ดับเบิลยู สี่ นะครับ ก็จะมีอายุอยู่ที่ หนึ่ง ปีนะครับ นับตั้งแต่วันที่ Warrant ออก ซึ่งก็จะมีราคาใช้สิทธิ์อยู่ที่ ห้า บาทต่อหุ้นนะครับ ก็คือสามารถเอา Warrant ดับเบิลยู สี่ เนี่ยของหุ้น banpu นะครับ ไปแลกซื้อหุ้น banpu ในราคาใช้สิทธิ์ก็คือ ห้า บาทต่อหุ้น ต่อมานะครับ ในส่วนของ ดับเบิลยู ห้า นะครับ หรือว่า banpu ขีด ดับเบิลยู ห้า เนี่ย ก็จะมีอายุอยู่ที่ สอง ปีนะครับ นับตั้งแต่วันที่ Warrant ออก โดยที่ราคาใช้สิทธิ์นะครับ ก็อยู่ที่ เจ็ดบาท ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ส่วน Warrant อันสุดท้ายของหุ้น banpu นะครับ ที่มีการแจกในครั้งนี้ ก็คือ banpu ขีด ดับเบิลยู หก นะครับ ก็จะมีอายุอยู่ที่ สาม ปี นับตั้งแต่วันที่เขาออก Warrant ออกมานะครับ โดยที่ราคาใช้สิทธิ์เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดบาท ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น เช่นเดียวกันกับ banpu ขีด ดับเบิลยู ห้า นะครับ อืม แต่ว่าอายุก็จะนานกว่านะ ดูไปดูมาก็ค่อนข้างเร็วอยู่พอสมควรนะครับ สำหรับการเพิ่มทุนของหุ้น banpu ในเรื่องของ Warrant นะครับ ประมาณ สาม ปีเนี่ยก็น่าจะได้รับเงินเพิ่มทุนทั้งหมดก็คือ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก ล้านบาทแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมาดูในส่วนของแนวโน้มทิศทางราคาในตลาดนะครับ ของหุ้น banpu เนี่ยมันจะไปในทิศทางเดียวกันกับ Warrant ที่เขามีการแจกออกมาหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดว่าราคาใช้สิทธิ์ของ Warrant เนี่ยมันแพงกว่าราคาในตลาดนะครับของหุ้น banpu เนี่ยแน่นอนครับต้นทุนเยอะๆอย่างเงี้ยนักลงทุนก็เลือกที่จะไม่แปลงเป็นหุ้นสามัญอย่างแน่นอนครับมันก็จะทำให้ หุ้น banpu เนี่ยน่าจะได้รับเงินเพิ่มทุนไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเองนะครับ แต่ราคาใช้สิทธิ์ของ warrant ก็ค่อนข้างถูกนะครับ น่าสนใจอยู่พอสมควรเนาะ ห้าบาท เจ็ดบาท ห้าสิบสตางค์อะไรประมาณนี้นะครับ ถือว่าถูกมากๆเลย อ่ะ ก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะ เพิ่มเติมในส่วนของรายละเอียดนิดนึงนะครับ สำหรับจำนวนหุ้นที่มีการจะเสนอขายนะครับ จะอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด ล้าน หกแสนสี่หมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า หุ้นนะครับ โดยที่มีราคาพาอยู่ที่ หนึ่ง บาทต่อหุ้นนะครับ แล้วก็เสนอขายให้กับผู้ถือหุ้นรายเดิมเนี่ยก็คือสัดส่วน สี่ หุ้นเดิมต่อ หนึ่ง หุ้นใหม่นะครับ โดยราคาใช้สิทธิ์ก็คือ ห้า บาทต่อหุ้นนั่นเองนะครับ อ่ะ แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าเมื่อตอนที่ผมทำคลิปอยู่นะครับ ตลาดหุ้นก็ได้ปิดแล้วนะครับ ของเมื่อวันที่ สอง เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ราคาของหุ้น banpu นะครับ ก็ปิดอยู่ที่ สิบสามบาท ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น ดังนั้นนะครับ เมื่อเอามาคำนวณแล้ว ราคาที่จะเกิด dilution effect ในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นวันที่หุ้น banpu นะครับ จะขึ้น เอ็กซ์ อาร์ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบเก้า สตางค์ต่อหุ้นนะครับ อ่ะ สุดท้ายแล้วเราก็ต้องมารอดูกันอีกนะครับ ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยราคาของหุ้น banpu จะมีทิศทางเป็นแบบไหนนะครับ จนกว่าจะถึงวันก่อนที่เขาจะขึ้น เอ็กซ์ อาร์ เราถึงจะได้ราคาที่ เอ่อ หุ้น banpu เนี่ยจะ dilution effect จริงๆนะครับ เดี๋ยวถึงวันนั้นเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตอีกทีละกันนะ โอเคครับผม อันนี้ก็คือในส่วนของข่าวของหุ้น banpu นะครับ ที่มีการประกาศเพิ่มทุนแล้วก็แจก warrant ออกมาอีก สาม warrant นะครับ อ่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่ได้เข้าไปดูในส่วนของกราฟเทคนิคนะ เพราะว่าเท่าที่ผมเข้าไปดูนะครับ ก็พบว่าตอนนี้กราฟเทคนิคของหุ้น banpu นะครับ ก็เหมือนจะเสียทรงนะ มีการเปิด gap ลงมานะครับ โดยที่ราคาของหุ้น banpu นะครับ ก็ลงมาสัมผัสตรงเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันนะครับ ในกราฟรายวันเนี่ย สุดท้ายแล้วนะครับ พอลงมาเสร็จราคาก็ไม่หลุดลงไปอีกเลยนะครับ แล้วก็มีการเด้งกลับขึ้นมา เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ไม่มั่นใจว่าราคาจะมีการหลุดลงมาอีกหรือเปล่า หรือว่าจะเด้งกลับขึ้นไปนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องมาพิจารณากันอีกทีหนึ่งนะ สำหรับใครที่ดูกราฟเป็นหลักนะครับ แต่ว่าราคาตรงบริเวณนี้ก็ถามว่าน่าสนใจไหม มันก็น่าสนใจนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ในตัวของมันนะ แต่ว่าถ้าเรามาพิจารณาในส่วนของเส้น อาร์ เอส ไอ นะครับ อ่ะ ไหนๆก็คือดูกราฟแล้วก็ดูไปเลยดีกว่า เราจะเห็นว่าเส้น อาร์ เอส ไอ นะครับ ตอนนี้มันอยู่ใกล้ๆกับโซน oversold มากแล้วนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะเข้ามาสะสมตรงบริเวณนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ สำหรับใครที่ดูกราฟเป็นหลักนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้น banpu นะครับโอเคถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ